อ่ะครับ เดี๋ยวมาทำโจทย์ตัว ทีละข้อไปนะครับเริ่มจากข้อแรกไปเลยแล้วกันนะครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับลำดับอนุกรมนะครับผม ข้อนี้เป็นแนวข้อสอบเนาะโอเคเขาบอกว่าดูตัวโจทย์นะครับเขาบอกว่า an เนี่ยเป็นลำดับของอะไรสักอย่างหนึ่งลำดับจำนวนจริงอย่างเงี้ยครับ โดยที่มีเงื่อนไขว่าan ครับเท่ากับเท่าไหร่เดี๋ยวครูลอกโจทย์ไปด้วย1ส่วนด้วยเท่าไหร่ครับ4บวก8บวก12บวกไปเรื่อยๆจนกระทั่งบวกถึงเท่าไหร่เอ่ย 4n นะครับ บวกถึง 4n โดยที่ n เป็นจำนวนนับn เป็นจำนวนนับอย่างนี้ก็ได้ i บวกก็ได้นะครับจำนวนเต็มบวกเขาบอกว่าจงหา อนุกรมต่อไปนี้จงหาอนุกรมของ a 1บวกกับ a 2บวกไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับ ไอตัวนี้เรารู้อยู่แล้วนะครับมันคืออะไรเอ่ยคือ s อนันต์ถูกไหมจริงๆ sn มันก็คือบวกถึงพจน์ an นั่นเอง แต่นี้มันบวกไปเรื่อยๆจุดๆๆตรงนี้แสดงว่าบวกไปถึงเขาเรียกว่า s อนันต์นั่นเองนะครับ มานะครับทีนี้ ทวนกันก่อนไหม s อนันต์เนี่ยความหมายคืออะไร นะครับก็คือลิมิต n ลิมิตอนันต์ของ sn นั่นเองนะครับนี่คือรูปแบบหนึ่งนะครับและ sn คืออะไรsn ก็คือ a 1บวก a 2ที่ครูบอกเมื่อกี้แล้วครับบวกพจน์ที่2แล้วก็บวกไปเรื่อยๆจนทั้งบวกถึงพจน์ที่ n นั่นเองถูกไหมซึ่งไอ้ตรงเนี้ยเราจะเขียนได้อีกแบบหนึ่งก็คือ ซิกมาถูกไหมครับใช้สัญลักษณ์ซิกมาแล้วเนาะ i เท่ากับ1ถึง n ของ ai นั่นเองไอ้ ai อะไรพวกนี้จริงๆมันก็คือพจน์ทั่วไปของลำดับทั่วๆไปที่เรารู้จักกันนะครับเดี๋ยวเราจะใช้ 2-3 ตัวนี้แหละครับอีกทีหนึ่งในการจัดการ ในข้อตัวนี้นะครับครูจะเหมือนเดิมครูจะใช้ลักษณะของครูก็คือว่าจะใช้เป็น เขาเรียกว่า อะไรนะ อุปนัยเหมือนเดิมอุปนัยครูจะไล่จากตัวทีละเล็กทีละน้อยตัวจากย่อยๆแทนค่าไปแล้วก็หาข้อสรุปอีกทีหนึ่งรูปแบบนี้ก็วิธีที่ครูทำอยู่เนี่ยก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งเนาะถือว่ามันจะเร็วนะครับ รู้สึกมันแปลกๆเดี๋ยวขอถอดหูฟังด้วยโอเค อ่ะมา เริ่มเลยดีกว่ามาครับครูจะขอแทนอาจจะดูงงๆนะดูรูปแบบตรงนี้ดีๆนะครับ นะครับอาจจะดูงงๆนิดนึงป่ะครูจะขอเริ่มที่พจน์ที่1ก่อนแสดงว่าเราแทน n เท่ากับ1ใช่ไหมครับโอเคพจน์ที่1ก็แสดงว่าได้เท่ากับ1ส่วน4นั่นเองเรียบร้อยเสร็จละ พจน์ที่2ลองแทนดูซิ ก็เท่ากับ1ส่วนอะไรครับ4บวก8ถูกไหม2ตัวนะครับเป็น12พจน์ที่3 4บวก8บวก12นั่นเองหรือไอเนี่ยไอตัวเนี้ยไอ12เนี่ยบวกกับ12อีกทีหนึ่งเป็น1ส่วน24โอเคนะครับเอาขออีกตัวหนึ่งเป็นพจน์ที่4 a4 มีค่าเท่ากับ1บวกด้วยไอต่อไปบวกด้วยเท่าไหร่เนี่ย16ใช่ไหมอันนี้บวก16เป็นเท่าไหร่ครับ40นั่นเองโอเคเอาแค่นี้ก่อนเอาแค่4พจน์ลองดู4พจน์ตัวเนี้ยเราจะได้อะไรนะครับ มาคิดดู ค่อยๆไล่ไปทีนี้โจทย์ถามหา s อนันต์นั่นเองก็คือว่าหาลิมิต หาผลบวกอนันต์ของมันนะครับค่อยๆไล่ต่อนะครับถ้าเกิดว่าครูต้องการ s1 นี่เราสังเกตเห็นแล้วนะก็คือทั้งหมดเนี่ยมันส่วนด้วยอะไรเอ่ย มันมีเลข4หารลงตัวนั่นแหละใจเย็นใจเย็นเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน s1 ก็เท่ากับโอเค a1 เฉยๆ นะ s2 s2 เท่ากับเท่าไหร่ครับ1ส่วน4บวก1ส่วน12เห็นไหมโอเค ไป s3 s3 1ส่วน4นะครับพจน์ที่1บวกพจน์ที่2บวกพจน์ที่3นั่นเองถูกไหมบวกกับ1ส่วน12แล้วก็บวกกับ1ส่วน24เอาละ ครูจะบอกว่าไอ้พวกเนี้ยเวลาเรามองตัวเลขเนี่ยเราถ้าเกิดเราทำโจทย์บ่อยๆเนี่ยเราจะคุ้นเคยกับตรงนี้นะครับ ก็จะเห็นว่ามันหนีไม่พ้นส่วนใหญ่ที่เขาจะถามเนี่ยข้อสอบพวกเนี้ยเขาจะถามเนี่ยมันจะเกี่ยวกับพวกเขาเรียกว่าอนุกรม telescopic นั่นเองเหมือนเดิมเลยเดี๋ยวครูขอเริ่มที่ S3 นะมันเห็นภาพง่ายดีถ้าเกิดให้เป็น S3 ก่อนเดี๋ยวเราค่อยไปหาข้อสรุปเป็น Sn พอเราได้ Sn แล้วเราก็ขึ้นไปทำไมครับ take limit อีกทีหนึ่งก็ได้คำตอบแล้วเพราะโจทย์ถามหา S อนันต์ตัวนี้นั่นเองโอเคนะครับ S3 มันเป็นอย่างนี้หมดเหรอ เรายังมองไม่ออกเนอะลองดึง4ดูก่อนไหม ดึงเลข4ดูก่อน ครูดึง1ส่วน4ออกมาปั๊บครูก็จะพบว่ามันเท่ากับ1บวกกับ1ส่วน3ถูกไหมครับแล้วก็บวกกับ1ส่วน6เห็นอะไรหรือเปล่า เห็นอะไรหรือเปล่า ไม่เป็นไรถ้าครูจะมองเป็น S4 อาจจะยังมองไม่เห็นถ้าจะมองเป็น S4 ต่อไปลองดูนะ S4 ใช่ไหมครับมันเท่ากับ1ส่วน4เขียนไม่ค่อยละเอียดเท่าไหร่นะบวกกับ1ส่วน24บวกกับ1ส่วน40ใช่ไหมครับโอเค มาแล้วตรงนี้ครูก็จะขอเปลี่ยนเป็น S4 อุ้ย S4 ตรงนี้แล้วครูดึง1ส่วน4มา นี่จะกลายเป็น1ส่วน10เห็นไหมครับ พอจะมองเห็นตัวเลขตรงนี้หรือยังอันนี้ต้องใช้ความคุ้นเคยบ่อยๆนะครับเวลาเราทำตัวโจทย์ลักษณะตรงนี้ก็คือว่าเลขเกี่ยวกับพวกมันจะเป็นลำดับของพหุนามนั่นเองนะครับ มองดีๆตัวนี้ส่วน1ใช่ไหมครับ1 3 6 10ต่อไปเลขอะไรอย่างเงี้ยเราต้องพอมองออกได้นะครับ1นี่เกิดจากอะไรเนี่ย 3พจน์ที่ 2 ตัวที่ 2 มันกลายเป็นเลข 3 ตัวที่ 3 มันกลายเป็นเลข 6 นะตัวที่ 4 มันกลายเป็นเลข 10 ตัวที่ 5 น่าจะเป็นเลขอะไรครับ 1 ส่วนเท่าไหร่ดีอ่ะครูก็จะบอกไปเลยแล้วกันเนาะพจน์ที่ 1 ก็คือ 1 คูณกับ 2 แล้วหารด้วย 2 นั่นเองครับมันได้เลข 1 นะตัวที่ 2 ก็เกิดจาก 2 คูณกับ 3 หารด้วย 2 เห็นไหมได้เลข 3 ตัวที่ 3 ก็เท่าไหร่ครับ3คูณ4หารด้วย 2 เห็นไหมได้ 16 ตัวที่ 4 4คูณ5หาร 2 20 หาร 2 ได้ 10 เห็นไหมตัวที่ 5 เนี่ยตัวนี้ก็จะกลายเป็นเท่าไหร่ครับ5คูณ6หาร 2 เห็นไหมได้เท่ากับ 15 นั่นเองมันไล่อย่างนี้ไปเรื่อยๆนั่นเอง เรียบร้อยเนี่ยแหละครับเขาเรียกว่าเป็นรูปแบบของ telescopic ไปเดี๋ยวลบก่อน โอเค เพราะฉะนั้นครูก็จะแตกต่อ1ส่วน4ก็ดึง1ส่วน4ไปโอเคก็จะกลายตรงนี้ขอรวมเป็นขอเขียนก่อน1คูณกับ1ส่วน2หาร2อย่างนี้ไปเนาะบวกกับเลข3เกิดจากอะไรนะครับ2คูณ3หาร2โอเคบวกกับไอตัวเลข6ก็คือ1ส่วนด้วยอะไรเนี่ย3คูณ4ส่วน2งี้ไล่ไปสุดท้าย4คูณ5หารด้วย2ส่วนด้วย2นั่นเองและไอตัวส่วน2นี่แหละเดี๋ยวครูจะดึงออกไปข้างนอกอีกทีหนึ่งครูก็จะกลายเป็นเริ่มงงละตัวนี้1ส่วน4อยู่ใช่ไหมครับแล้วตัวนี้ดึงออกมา ดึงเฉพาะตัวข้างล่างนี่นะ ดึงข้างล่างนี้มันก็คือ1ส่วน2นั่นเอง โอเคไหมก็คือ1ส่วน2นะครับ แล้วในวงเล็บจะเหลืออะไรก็คือ1ส่วน1คูณ2เอาแล้วกันเข้าสู่ลำดับ telescopic นั่นเอง นี่ก็ไม่ยากแล้วครับจบเรียบร้อย1ส่วน4คูณ5นี่เราทำเท่าไหร่เนี่ย S4 ใช่ไหมโอเคทำ S4 นะ เดี๋ยวเคลียร์ตรงนี้ก่อน1ส่วน4หารด้วย1ส่วน2ครับ ตัวตั้งใช่ไหมเปลี่ยนหารเป็นคูณกลับเศษเป็นส่วนที่ตัวหารตัดตัดไปถูกไหมครับกลายเป็น1ส่วน2นั่นเองโอเค เพราะฉะนั้น S4 ที่เราสรุปก็คือ1ส่วน2ใช้ว่าตัวเลขตรงนี้นะและตรงนี้ลำดับ telescopic นะครับก็คือยังไงเอ่ยเดี๋ยวพูดเร็วๆไปเลยเนาะก็คือว่าเขาบอกว่าให้หาระยะห่างของ2ตัวนี้ก่อนถูกไหมครับว่ามันห่างกันเท่าไหร่แล้วค่อยดึงออกมาข้างนอกเป็นตัวส่วนอีกทีหนึ่งเช่นสมมตินะ1ส่วน1คูณ3บวกกับ1ส่วน3คูณ5เงี้ยบวกกับ1ส่วน5คูณ7อย่างเงี้ยมันห่างกัน2ใช่ไหมมันจะมีค่าเท่ากับ1ส่วน2ครับ ดึงไปเลยห่างกัน2 1ส่วน2แล้วไอ้ตัวนี้1 1ส่วน1นั่นเองลบต้องลบเสมอนะครับลบด้วยไอ้ตัวนี้ตัวท้าย1ส่วน7นั่นเองก็จะเป็นอย่างนี้นี่คือรูปแบบของ telescopic นะครับ ใช้กันบ่อยครับเพราะข้อสอบแข่งขันต่างๆเนี่ย โอเคอ่ะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เผอิญว่ามันลบ มันห่างกัน1ถูกไหมมันก็เท่ากัน1ส่วนด้วย1นี่ครูจะไม่เขียนนะครับโอเคก็จะกลายเป็นครึ่งหน้าครึ่งหน้า ก็เลข1นั่นเองลบออกด้วยครึ่งหลัง1ส่วน5นี่ไงครับผลบวกของ S4 นั่นเอง ทีนี้เป้าหมายเราไม่ได้อยู่ที่ผลบวก4พจน์แรกถูกไหมครับเราจะอยู่ที่อะไรเอ่ย Sn ผลบวก n พจน์ใดๆSn เท่ากับเท่าไหร่แล้วก็ค่อยๆแปลงดู1ส่วน2คงที่ครับ1ส่วน2แล้วคูณกับ1ลบออกด้วยถ้าเกิดมันเป็น S4 ตรงนี้ S4 ใช่ไหม S4 เนี่ยมันจบด้วยเลข5ถูกไหมครับ มันเกิดจากอะไรเอ่ย มองออกไหม เกิดจากอะไรครับถ้าเกิดว่าเป็น S6 สมมติ1 S5 สิมันต่อไปก็ต้องเป็น1ส่วน5คูณ6เห็นไหมจบด้วยเลข6 1ส่วน6ก็ต้องเป็นลบ1ส่วน6ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ Sn ก็ต้องลบด้วย1ส่วน n บวก1นั่นเองน่าครูได้ละ เสร็จเรียบร้อยครับ Sn นี่ เป็นไง ได้แล้วนะครับอ้าวแล้วทีนี้โจทย์ถามหา S อนันต์ของเขา S อนันต์เดี๋ยวเปลี่ยนสีนิดนึงก่อน S อนันต์ ก็เท่ากับเรา take limit อยู่แล้วนะครับลิมิต n เข้าใกล้ infinity ของ Sn นะครับก็เลย S อนันต์ของเราก็เลยมีค่าเท่ากับtake ใหม่ลิมิต Sn ตัวนี้เอาลงไปแทนเลย n เข้าใกล้อนันต์ infinity ของ1ส่วน2 1ลบด้วย1ส่วน n บวก1ซึ่งการ take limit อนันต์เนี่ยก็คือยังไงครับ ไอตัวเนี้ยจะมีค่าเข้าใกล้0เลข0นั่นเองถูกไหมครับ เรียบร้อย ลิมิตของค่าคงที่ก็ได้ค่าคงที่เท่าเดิมโอเคเพราะฉะนั้นมีค่าเท่ากับ take limit ไปแล้วก็ไม่ต้องเขียนลิมิตแล้วเนาะ1ส่วน2คูณกับ1ลบด้วยตัวนี้เปลี่ยนเป็นเลข0เข้าใกล้0ก็คือเลข1ตอบ1ส่วน2จบครับข้อนี้ เรียบร้อยเป็น1ส่วน2นั่นเอง โอเคนะครับ มาดูที่ข้อต่อไปเลยนะครับโอเคมา ดูกันสิเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวครูขึ้นหน้าใหม่ดีกว่า มา ข้อนี้นะครับเขาบอกว่าให้ an กับ bn เนี่ยเป็นลำดับของเลขคณิตนะครับซึ่งเป็นจำนวน จริงบวกใดๆนั่นเองโอเค แล้วก็ a 1ถูกไหมเดี๋ยวครูลอกโจทย์นิดนึง a 1เท่ากับ b 2โอเค แล้วก็ a 5เท่ากับพจน์ที่5เท่ากับ b a 5เท่ากับ b 5พจน์ที่5ทั้งคู่แหละนะครับของทั้งสองลำดับลำดับของ a แล้วก็ลำดับของ b แล้วก็อีกอันนึงคือ a 1อะไรครับเนี่ยไม่เท่ากับพจน์ที่5พจน์ที่5มันของลำดับ a ไม่เท่ากันเนาะอันนี้สำคัญครับนี่ พจน์ที่6ของลำดับ b เนาะลบกับพจน์ที่4บวกกับ พจน์ที่6เหมือนกันลบออกด้วย พจน์ที่1โอเคแล้วทั้งหมดส่วนด้วยเท่าไหร่ครับ ทั้งหมดส่วนด้วยพจน์ที่ 4 ของลำดับ a ลบออกด้วยพจน์ที่ 2 มีค่าเท่ากับ x ส่วน y โดยที่ x กับ y เนี่ยมีหรมเท่ากับ 1 นักเรียนสังเกตนะครับ ถ้าหรมเป็น 1 เนี่ยไม่มีปัญหาเลย ถ้าหรมออกมาเท่ากับ 1 เนี่ยครับ ความหมายก็คือ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันไม่สามารถตัดทอนกันได้อีก ถ้าหรมเป็น 1 เช่นตัวเลขอะไรบ้างครับ อย่าง3ส่วน5ก็ใช่ ถูกไหม4ส่วน9เนี่ยก็ใช่ หรมเท่ากับ1 คือมันไม่มีตัวร่วมทั้งเศษและส่วนนั่นเองนะครับ มองง่ายๆเป็นอย่างนี้ โอเค นี่ อันนี้โจทย์ก็ guideline มา ไกด์มาอย่างนี้นะครับ เราต้องพอทราบบ้าง แล้วเขาบอกว่าจงหาค่าของy กำลัง2 x กำลัง2บวก y กำลัง2หรือ y กำลัง2บวก x กำลัง2นั่นเองโอเค เป็นอย่างนี้นะ มาค่อยๆทำกันดูนะครับ ทีนี้เรื่องของข้อนี้ก็คือว่าให้เรา กำหนดรูปแบบก่อน ไม่งั้นมันจะตีกันงงนะครับ เนื่องจากโจทย์กำหนดว่าเป็นลำดับเลขคณิตนะ an ก็เลขคณิต bn ก็เลขคณิตใช่ไหมโอเค เพราะฉะนั้นครูขอกำหนดตรงนี้ก่อนว่า an เนี่ยเท่ากับ พจน์ที่1นะครับ บวกกับ n ลบ1พจน์ทั่วไปเขียนพจน์ทั่วไปของลำดับก่อน บวกกับ d dog ก็ได้โอเค ที่เราคุ้นเคยนะนี่คือ an ลืมบอกไป ถ้าเกิดพจน์ที่1เนี่ยครูจะไม่ค่อยเขียนเลข1ครูไม่ค่อยนิยมเขียนเลข1ก็ให้เขียนเป็นตัว a เฉยไป ดูที่ bn เช่นเดียวกัน ก็เท่ากับพจน์ที่1เหมือนกันก็คือ b เฉยๆนะ บวกกับมัน n นี่ก็ดัง n ลบ1เหมือนกัน แต่นี้มันตรงนี้ต่างกันนะครับ เนื่องจากมันเป็นคนละลำดับกันโอ้คัน เนื่องจากเป็นคนละลำดับกัน ดังนั้นเนี่ย ผลต่างร่วมเนี่ยมันจะต้องไม่เหมือนกันแตกต่างกันนะครับ ก็ ถ้าพจน์ของ A ก็จะให้เป็น d dog แล้วกันเนาะ พจน์ของ b ครูให้เป็น ตัว c แล้วกัน ไม่ต้องไปไหนไกลละ a b c แถวๆนี้แล้วกันนะครับโอเค รู้แล้วนะ2แบบ โอเค เดี๋ยวเราจะได้มาแปลงแทนค่ากันไงครับ ทีนี้ดูที่โจทย์ให้มาก่อนโจทย์กำหนดอะไรมาให้เรา ครูขอเล่นข้างบนก่อนเลย เปิดวงเล็บซะ พจน์ที่6ครับ a b 6นะ ลบด้วย b 4บวกกับ b 6ครับ ลบออกด้วย b 1หรือ b เฉยๆนั่นเอง มีค่าเท่าไหร่ค่อยๆทอนกัน พจน์ที่6ก็คือ b บวกเท่าไหร่ครับ เราต้องคล่องแล้วนะครับ b บวก 5c อย่าลืมนะครับ ผลต่างร่วมเป็นค่า c ถ้าเกิดเป็นลำดับของ bn แล้วก็ลบกับ พจน์ที่4ก็ต้องเป็น b บวกกับ 3c ถูกไหมโอเค ทีนี้ครูเปิดวงเล็บเลยนะครับเปิดวงเล็บปุ๊บหน้าวงเล็บเผอิญเป็นลบถูกไหม เขียนใหม่เลยก็กลายเป็นลบกับ 3c ไม่งงนะ ทีนี้ไม่งงนะครับ โอเค แล้วก็ไปไหนตอนเนี้ยบวกกับ พจน์ที่6เหมือนกันก็ตัวนี้เลยเนาะ b บวกกับ 5c แล้วก็ลบออกด้วยพจน์แรกอีกทีหนึ่งเอาละก็จะเห็นละ ตัดเห็นไหม b ลบ b หายนะครับ แล้วก็นี่ b ลบ b นี่ก็หาย เพราะฉะนั้นรวมกันได้กี่ c เนี่ยข้างบน เสร็จแล้วข้างบน 5c ลบ 3c เป็น 2c เนาะ 2c นี่ 7c นั่นเอง โอเค เก็บไว้ เก็บไว้ ดูข้างล่าง ข้างล่างต่อ ข้างล่างเป็นลำดับของ a อ่ะพจน์ที่ 4 ลำดับของ a พจน์ที่ 4 นะครับ ก็จะกลายเป็น a บวกกับ 3 อะไร 3d dog เพราะเรากำหนดไว้ให้เป็น d นะ ผลต่างร่วมอย่าลืมนะครับ แล้วลบออกด้วย อ่ะ ลบเท่าไหร่ละลืมเลยอ๋อพจน์ที่ 2 พจน์ที่ 2 ก็คือ a บวก d แล้วมีวงเล็บใช่ไหมอ่ะ เปิดวงเล็บเลย เช่นเดียวกัน เปิดวงเล็บไปครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ต้องเปลี่ยนเป็นลบนะเป็น a ลบ d อ้าว เราก็จะเห็นละเห็นไหมพจน์ที่ 1 ของลำดับนี้ก็หาย แล้วก็ 3d ลบกับ d ได้เท่าไหร่เอ่ย อ่ะ ก็ได้ 2d นะครับ เท่ากับ 2d dog เพราะฉะนั้นโจทย์ต้องการ เออไม่ใช่ โจทย์บอก โจทย์บอก โจทย์กำหนด โจทย์บอกมาว่าไอ้ตัวเนี้ยส่วนกันเนี่ย ก็คือเท่าไหร่ 7c ส่วนด้วย 2d dog มีค่าเท่ากับ x ส่วน y ซึ่งตัดทอนกันสุดแล้ว หรือไม่ก็ไม่สามารถตัดทอนกันได้อีก คือของเรามาเป็น 1 ที่เราคุยกันเมื่อกี้นั่นเองนะครับ โอเค ได้ตรงนี้เสร็จปุ๊บค้างไว้ก่อน ค้างไว้ก่อน ทีนี้มาดูที่โจทย์กำหนดบ้าง เดี๋ยวครูมองที่โจทย์ข้างล่างก็ได้ โจทย์กำหนดบอกว่ามันสัมพันธ์กันละ พจน์ที่ 1 คือ a 1นะครับ ลำดับของ a เท่ากับพจน์ที่ 2 ของลำดับ b b บวก 1c 1แบบแล้วนะ อีกอันหนึ่งก็คืออะไรครับพจน์ที่5เอา a บวกกับ 4d dog เห็นไหมเท่ากับพจน์ที่ 5 ของ b boy b b bn นะครับ ก็คือ b บวกกับ 4c โอเค แล้วโดยที่ว่าพจน์ที่ 1 ของลำดับ an กับพจน์ที่ 5 เนี่ยไม่เท่ากัน โอเค อันนั้นไม่ซีเรียสนะครับทำตรงนี้ก่อน พอได้ตรงนี้เสร็จปุ๊บนี่ครูพยายามมอง เฮ้ย c มันเท่าไหร่ เพราะเราต้องพยายามตัด c กับ d ให้ได้ถูกไหมงั้นก็ต้องหาตัวแทนเขาว่า c เป็นกี่ d dog หรือไม่ d dog เป็นกี่ c ก็ได้อย่างเงี้ยนะครับ พอมันตัดกันเสร็จปุ๊บก็จะกลายเป็นตัวเลขเพียวๆ เราก็จะได้ค่า x กับค่า y เอาไปตอบละ มีแค่นี้เอง ก็ไม่ต้องทำอะไรครับ เล่นมันดื้อๆเลย นี่ไงใช้แทนค่าไปเลย a เท่ากับ b บวก c นี่ไงครับค่า a เอาไปแทนเลยครับ กลายเป็น b บวก c ถูกไหมครับ แล้วก็แทนไปตรงนี้บวก d c d โอเค เท่ากับ b บวกกับ 4 c นั่น มา b ตัวนี้ครูย้ายฝั่งมาข้างนี้ก็ได้ ถูกไหมครับ ย้ายฝั่งมา b เป็นบวกเนี่ยย้ายมากลายเป็นอะไรครับ ลบก็หาย ถูกไหม ทีนี้ อ้าว c นี้อีกก็ย้ายไปกลายเป็นเท่าไหร่ครับ ย้ายไปลบนะ จาก 4c ลบ 1c ก็กลายเป็น 3c 4d dog เท่ากับ 3c นั่นไง เสร็จแล้วครูเจอความสัมพันธ์แล้วครับ งั้นครูมองอย่างนี้ไปเลยดีกว่า c ส่วน d เท่ากับเท่าไหร่ ข้อนี้ง่ายนิดเดียวเอง c ส่วน d แสดงว่าครูย้าย d dog ลงมา ย้ายนี้ ย้าย 3 ไปทางนี้นะ โอเค เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราคำนวณตอนนี้ที่เราได้ก็จะได้ว่า c ส่วน d มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ 4ส่วน3ย้ายลงไป4ส่วน3เอาไปแทนในตรงนี้นั่นเอง ก็จะกลายเป็น7ส่วน2แทนนะโอเค7ส่วน2คูณกับ c ส่วน d ก็4ส่วน3มีค่าเท่ากับ x ส่วน y ตัดสิครับตัดมันคูณอย่างนี้กลายเป็น14ส่วน3เท่ากับ x ส่วน y ก็ตัดทอนกันไม่ได้แล้วก็เรียบร้อย เพราะฉะนั้นสรุปได้นะครับว่า x เท่ากับ14เนื่องจากว่าโจทย์มันบอกว่าหรมมีค่าเท่ากับ1เพราะฉะนั้นเนี่ย แทนค่าได้เลยนะครับว่า x เท่ากับ14แล้วก็ y เท่ากับเท่าไหร่3เรียบร้อยครับโจทย์ต้องการอะไร โจทย์ต้องการ เนี่ย x กำลัง2บวก y กำลัง2 y กำลัง2 x กำลัง2ก็ได้ เพราะฉะนั้น14กำลัง2บวกกับ3กำลัง2นั่นเองถูกไหมครับx กำลัง2บวก y กำลัง2ครูก็มั่วๆหมดละโอเคถูกละ ก็กลายเป็น14กำลัง2พวก14กำลัง2 15กำลัง2 13กำลัง2เนี่ยต้องได้แล้วนะเราเตรียมสอบเราต้องคล่องตรงนี้แล้วนะก็เป็น100เท่าไหร่ครับ196นะครับบวกกับ9อันนี้อาจจะบวกยากนิดนึงเพราะว่าครูก็บวกค่อนข้างยากเหมือนกัน เว้ยไอ้ที่มันบวกได้9แล้วนี่ค่อนข้างมีปัญหาเหมือนกันเนาะ บวกไปได้เท่ากับ205ที่จริงเขาบวกปุ๊บมันตอบเลยแต่ว่าเนี่ยต้องคิดแป๊บหนึ่งข้อนี้ก็เลยได้คำตอบนะครับตอบเท่ากับ205นั่นเอง ทำตามลำดับดีๆนะครับ